สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับวันนี้จะมาพูดถึง DL Craft นะฮะ Add-on DL Craft ก็คือหลายคนเป็นกันเยอะมากนะฮะ เมื่อเกมอัปเดตแล้วนะครับ Add-on DL Craft ใช้ไม่ได้นะครับผมเลือกสายเลือกคลาสไม่ได้นั่นเองนะฮะ เหตุผลนั่นก็คือ 1 ครับ Add-on นี้มันเป็น Add-on ที่เราต้องโหลดเองนะครับผมมันไม่สามารถอัปเดตอัตโนมัติได้นะครับ และ 2 ครับก็คือ Add-on นี้นะฮะเป็น Add-on ที่ขนาดใหญ่นะฮะซึ่งทางตัว Add-on เนี่ยไม่ใช่ Add-on เขาสร้างคนเดียวนะครับ คือเขาเอา Add-on หลาย ๆ อันมายำรวมกันนะทุกคน มันก็เลยต้องการอัพรอการอัปเดตของเขาเรียกว่า develop นิดนึงนะทุกคนก็คือเนี่ยฮะเขาจะมีบอกเลยนะฮะ นี่ครับเขาบอกว่าเวอร์ชันของ Add-on 1.4.1 นะฮะสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน1.21.50 เท่านั้นนะครับนี่ฮะเห็นไหมหรือว่า 1.4.2 เนาะสำหรับ Minecraft เวอร์ชัน1.21.60 เท่านั้นนะครับทุกคนก็คือมันจะต้องเป็นตามเวอร์ชันเลยนะครับ พอเกมอัปเดตปุ๊บก็เลยใช้ไม่ได้นะครับทุกคนต้องรอเจ้าของอัปเดตนะฮะก็คือคุณ Deadlight นี่นะครับผมในการอัปเดตนะครับผมซึ่ง Add-on นะครับ เขาไม่ได้สร้างเองคนเดียวนะครับ คือเขา add-on เอา add-on ของคนอื่นเนี่ยมายำรวมๆกันนะครับ ซึ่งเขาน่าจะได้รับอนุญาตแล้วนะเพราะว่าเขามีบอกอยู่ตรงนี้นี่ครับผมก็บอกว่านี่ครับ this is add-on pack ใช้ add-on ถึง 42 ตัวด้วยกันนะครับผมก็คือ 3 3 9 add-on 2 texture แล้วก็1 code lib นะครับทุกคนนี่ฮะ โดยที่ add-on นี่ฮะมาจากหลายๆค่ายหลายๆคนเลยครับเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมจากคุณแบบจากคุณ โลฟี่จากคุณนิดลามาอะไรทุกอย่างเนี่ยฮะมีเต็มไปหมดเลยเห็นไหมครับทุกคนก็ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าถูกใจ add-on อันนี้ในไหน ผู้ผิดลิ้นพัน ถ้าเกิดคิดว่าถูกใจ add-on ไหนสักตัวหนึ่งในนี้นะฮะเราก็สามารถไปโหลดแยกได้นะครับทุกคนอย่างเช่นอ่ะสมมติผมถูกใจ add-on นี่ฮะ 3D Dripstone นะครับทุกคนเรากดมาเลยครับปึ๊บนี่ครับ เราก็จะโหลดนี่ฮะเราก็จะดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แยกเป็นแยกของเราเองเลยนะครับ ไม่ต้องไปดาวน์โหลดเป็นแพ็กรวมนะเผื่อเราแบบอยากเอาไปใส่โลกของเราเองอะไรอย่างนี้นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีบอกเลยนะครับ กดมาดูตรงนี้นะฮะส่วนใครที่ต้องการแบบดูคู่มือนะครับ ผมไม่รู้จะเล่นยังไงนะครับ ให้เราเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมานะครับ นี่ฮะ นี่ครับ DL Craft Guide นะครับ ให้เรากดตรงนี้ครับผม spoiler กดคลิกไปครับ กดคลิกลิงก์ไปนะฮะ มันก็จะวาร์ปมาที่ลิงก์ของนี่ครับ มีหมดเลยนะ ตอนนี้ผมทำเกี่ยวกับบอสไปแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำ artifact นะครับทุกคน ใครที่รอ artifact ให้ผมอธิบายให้ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ผมก็จะอธิบายทั้งหมดเลยนะฮะ เป็นคลิปวิดีโอให้ดูกันนะครับว่าทำ artifact ยังไงนะครับทุกคน ประมาณนี้นะฮะ ก็โดยรวมก็คือ 1 ครับผม เหตุผลที่เล่น DL Craft ไม่ได้นะปัจจุบันนี้ก็คือ game อัปเดตใหม่แล้ว add-on ยังไม่อัปเดตตามครับผม 2 เลยก็คือบางคนยังไม่ได้ตั้งค่านะครับ เพราะงั้นแนะนำฮะให้ไปดูคลิปใต้ล่างคลิปลิงก์นี้นะครับทุกคน แต่ปัญหาที่ยังไม่ตั้งค่าก็คือจะเกิดต่อเมื่อคุณผู้ชมโหลด add-on เวอร์ชันตรงกันแล้วยังเล่นไม่ได้ก็คือ เพราะว่าไม่ได้ตั้งค่าตามที่คลิปผมสอนนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ตั้งค่าแล้วยังเกิดเหตุการณ์แบบนั้นอยู่แสดงว่าเกมอัปเดตแล้วก็ add-on ยังไม่อัปเดตตามครับทุกคนประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่part หน้าครับทุกคนขอบคุณมากที่รับชมจนจบครับทุกคนอาจจะพูดงงบ้างขออภัยนะฮะ